สวัสดีทุกคน เช้าวันที่ สิบห้า มีนา เวลาตีห้าครึ่งแล้ว ออกไปขายข้าวกะเพรากัน สืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว เราต้องย้ายที่ขายใหม่ วันนี้เราก็มาตั้งที่ขายใหม่ที่เราขายเมื่อวาน พอมาถึงเราก็เริ่มตั้งร้านจัดร้านเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มเตรียมของใช้ผัดกะเพรากันเลย นี่คือบริเวณรอบๆร้าน บรรยากาศรอบๆร้านช่วงประมาณก่อนหกโมง เราก็มาเริ่มผัดกะเพราแบบเผ็ดแซ่บกันก่อนนะ ซึ่งลูกค้าเราแถวตลาดเรดซิตี้จะชอบกินเผ็ดแซ่บมากๆ แต่เราก็มีกะเพราอีกรสหนึ่งนะ เป็นกะเพราแบบเผ็ดพอดี เราก็จะทำไว้ให้ลูกค้าเลือกสองแบบสำหรับกับตัวกะเพราสำหรับคลิปนี้เป็นการขายของวันที่สี่ของพวกเราแล้ว ถามว่าวันที่สี่เป็นไงบ้าง ก็ยังตื่นเต้นกันอยู่นะทุกคน เวลาเจอลูกค้าหน้าเดิมที่เข้ามาซื้อเราเป็นประจำ ก็ทำให้เราอดภูมิใจในกะเพราของพวกเราบอกไม่ถูกเลย มีหลายคนมากมาชมเราที่หน้าร้าน ไม่กล้าถ่ายคลิปไว้ เกรงใจลูกค้า วันนี้เราเปลี่ยนถาดมาด้วย วันนี้ถาดกะเพราของเราจะมีฝาปิด กันฝุ่นกันผง กันทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในกะเพราของเรา ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนเรานะครับ อันนี้พ่อค้าก็จะมารีวิวกะเพราของตัวเอง กะเพราของเราจะมีรสชาติเผ็ดและเค็มค่อนข้างนัวผสมกัน เวลากินก็จะเข้ากันแบบพอดี กะเพราก็จะเป็นแบบแห้งๆ เพราะส่วนใหญ่ที่นี่ request มาขอกะเพราแบบแห้งๆ ลูกค้าชอบกินมาก อย่างนี้ก็ต้องจัดไปครับ วันนี้ยอดขายก็ค่อนข้างเงียบๆ เพราะว่าช่วงบ่ายเลสซิตี้จะมีตลาดนัดใหญ่ เป็นตลาดกับข้าว คนก็อาจจะรอซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดใหญ่ได้ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ฝากติดตามด้วย